สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ นุ่มสวมใส่ผ้าไทยเนาะผ้าไทยนะคะ เป็นกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบกระโปรงผ้าไทย กระโปรงผ้าจีบทวิสตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อผ้าคือพรีเมียมเด้งๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เด้งๆพรีเมียมมากๆเลยค่ะ สวยเลยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบเนาะชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอสไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะ น่ารักไหมเลือกสีผ้าได้นะคะ มี 11 เฉดสีนะ มี 11 เฉดสีให้เลือกนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบเนาะ ต้องได้ใส่นะคะ ผ้าลายขอนะคะ ผ้าลายขอนะคะ ผ้าลายขอมีสีเหลือง สีส้ม สีฟ้าราชินี สีม่วงพาสเทลนะ คุณลูกค้าขาสวยๆ เยอะแยะมากมายหลายแบบเลยค่ะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอก็ ชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยไงชอบไหม น่ารักน่ารักเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นจีบทวิสนะ เป็นจีบทวิสใส่สบายๆเลยนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะ มีกระเป๋าข้างนี้นะคะ แล้วก็ระบุเอวได้เลยค่ะ อันนี้เอว30นะนี่จ้ะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าสั่งตัดสั่งจองได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ